อ้าว มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหว่านข้าวเด้อพี่น้องเด้อ หว่านข้าว หว่านนาแห้ง หว่านฝน หว่านแห้ง ปั่นรอบที่สอง รอบแรกปั่นไปก่อน ปั่นไปรอบแรกแล้วก็รอบสองเฮากะมาปั่นกลบบัดนี้ ปั่นกลบ รอถ้าฝน <laughs> คันฝนบ่มาง่ายก็นกพิราบสิบ่กินเบิดก่อนบ่พุ้น นกพิราบมันลงเป็นร้อยพุ้นแต่ละมื้อ หมู่ละเป็นร้อย 200 แตกอยู่บึ้นบึ้น นาประมาณ 5-6 ไร่ 7 ไร่ล่ะพี่น้อง 3-4 ไร่ เป็นสี่แปลง นาประมาณ 6 ไร่ 6 ไร่กว่าๆ นี่แหละ จ้างรถมาปั่นแล้วก็จ้างเพิ่นมาพ่นข้าวให้พร้อม เพื่อนใหม่ของเกษตรกร <laughs> นกกระยาง บ่ว่าสิเกี่ยวข้าว ไถนา หว่านข้าว แตกอยู่ยาบยาบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันอาศัยกินแมลงจากนำรถนี่แหละ กินแมลงนำรถ รถปั่น รอบแรกเฮาก็ปั่นซะก่อน เอารถปั่นไปรอบหนึ่ง ปั่นมาหลากจากใจแล้วว่า บัดนี้ก็มาพ่นหว่าน พอหว่านแล้วแล้วก็ใส่เครื่องพ่นไป ผู้พ่นก็พ่นไป บัดนี้ก็มาปั่นกลบ ปั่นกลบอีกรอบหนึ่งให้ดินเกลี้ยง ฝุ่นพี่น้อง อุ้ย ฝุ่น ปั่นแห้งนี่ฝุ่น ปีกายนี่ปั่นแห้งไว้จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าปั่นแล้วแล้วน้ำมาท่วมเลยปีกาย ปั่นแห้งแล้วน้ำมาท่วม ฝนตกมาอย่างแฮง ตกแล้วท่วมพร้อม ว่าน้ำแห้งข้าวก็เน่า รอบสองก็มาหว่าน มาปั่นตมบัดนี้ ปั่นนาตมแล้วก็หว่าน หว่านก็ท่วมตายอีกคือเก่า หว่านตมก็ข้าวเริ่มเกิดก็ฝนก็ตกน้ำ ปีกายมันฝนดี น้ำมาท่วมตายอีกคือเก่าพี่น้อง ปีกายนี่ก็ได้ น้ำแห้งลงก็หว่านจน โอ้ย นาเคยหมดข้าวปลูกอยู่สี่กระสอบ หมด 13 14 สอบปีกายนี่ หว่านหลายรอบหลาย น้ำแห้งลงหม่องใดก็หว่าน น้ำแห้งลงหม่องใดก็หว่าน หว่านซ้ำ นกก็กินพอนก หว่านแบบมันบ่ลงขี้ตม มันบ่มีตมกบมัน สรุปแล้วก็ <coughs> ได้ไปซื้อกล้าเพิ่นมาสามมาดำ หม่องใดที่มันบ่เกิดเสียเลยก็น้ำท่วมตายก็สุดท้ายก็ซื้อกล้าเพิ่นมาดำ เจ้าของก็ไปซื้อถาด ถาดที่เพาะชำเบี้ยไม้หั่นล่ะ มาเพาะกล้า แล้วก็มาดำซ้ำมาสามเอา จั่งค่อยได้กินข้าว ปีกายนี่เฮ็ดยากหลาย ปีนี้ลงทุนหว่านตั้งแต่หัวปีเลยปีนี้ แต่ว่าฝนก็บ่มีอีกละปีนี้ ฝนบ่มีจักเทื่อ มีรอบแรกหว่างวันที่ใด วันที่ 1 ที่ 2 วันที่ 1 ที่ 2 นั่นล่ะ ประมาณนั้นล่ะ แล้วก็มาไถไว้ ฝนลงแล้วก็มาไถไว้ ไถไว้แล้วก็ มื้อนี้ก็ประมาณวันที่ 7 ก็มาหว่านแล้วเด้อมื้อนี้ หว่านรอฝน แต่ว่าคันบ่พื้นเฮาปั่นกบไว้ แม่นฝนบ่ตกเทื่อมันก็บ่ออกดอกพี่น้อง เพราะว่ามันดินแห้ง มันดินแห้งมันสิบ่ออก ฝนตกมาพุ้นล่ะมันค่อยสิออก แต่ว่าก็เสี่ยงนำตั้งแต่นกนี่ล่ะ นกพิราบมันหลาย มาเป็นหมู่ละ 100 200 ลงแต่ละมื้อ แต่ว่าเฮาก็ต้องเสี่ยง เสี่ยงหว่านไว้ เวลาน้ำฝนตกมาก็ข้าวมันก็สิได้เกิดพอดี หว่านดินแห้งนี่ดีกว่าหว่านดินเปียก หว่านดินเปียกนี่ คันเฮาหว่านแล้วเฮามาปั่นดินซุ่มๆ นี่ ข้าวมันสิงอก ข้าวมันงอก พองอกแล้ว ฝนบ่ตกใส่นี่ มันสิเป็นข้าวแวก มันสิเป็นข้าวโพงแวก มันสิเป็นโพงแวก มันสิบ่ออก มันสิบ่ออกดี แต่ว่าคันปั่นดินแห้งๆ จั่งซี้หั่น โอเคเลยนะ ฝนตกมาแฮงๆ แด่มันก็สิออกเลย ดินมันก็สิแกน เรียนรู้มาจนพอแฮงหมดแล้วว่าเพิ่นเฮ็ดนานี่ก็ได้ เรียนรู้เอาจนรู้ว่า <laughs> เฮ็ดแบบใดมันสิเป็นแบบใดพุ้นล่ะพี่น้อง ประสบการณ์เฮ็ดนามาก็ ห่วย พุ้นละ ตั้งแต่เฮ็ดเวียกเป็นพุ้นละ โรงเรียน ป.3 ป.4 พุ้นละ เริ่มเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแต่ใช้ควายพุ้นละ ใช้ควาย ใช้ ต่อมาก็มาใช้รถไถนาเดินตาม เดี๋ยวนี้ก็จนมาใช้คูโบต้า ใช้แทรกเตอร์พุ้นละ แต่ว่าก็จ้างเอาล่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดดอก จ้างเอา จ้างอย่างเดียว จ้างเพิ่นเฮ็ดให้ บ่ว่าสิเป็นหว่านหรือปั่นก็ ปั่นกบก็จ้างเพิ่นคือเก่า ไถก็จ้างเพิ่น เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินจั่งซี้นี่ล่ะ บ่ได้หลายดอก ปีหมานแหน่ก็ ปีบางหนึ่งนี่ ปีที่ผ่านมานี่ก็ หว่านหลายๆ รอบมันก็มาเดิดมาดาด เทิงสามเทิงดำแด่ก็ได้ 110 สอบนี่ล่ะพี่น้อง สอบบ่ใหญ่เด้ สอบ 20 กว่าโลนี่ล่ะ สอบหัวอาหารนี่ล่ะ ได้พอได้กิน พอได้ปันพี่ปันน้อง กินนำกัน บ่ได้ขายดอก ปีใดก็ได้ ลงทุนเฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ เกิดเป็นชาวนา มันก็พอส่ำนี้ล่ะ ปีนี้ ตามที่จริงในปีนี้ข้าวถูก ราคาข้าวถูกถูก แต่ว่ารัฐบาลก็คือบ่มีการชดเชยบุในปีที่ผ่านมา บ่มีส่วนต่างให้ รัฐบาลบ่มีส่วนต่างให้ เขาเจ้าคำนวณจั่งใดบุ บ่มีส่วนต่าง บัดปีก่อนนั่นราคาข้าวก็พอๆ กันนี่ล่ะ แต่ว่าหากมีส่วนต่างให้ จักเขาเจ้าคำนวณแบบใดบ่รู้คือกัน อันรัฐบาลก็ได้ หลวงก็ได้ จักเขาเจ้าซ่อยกันแบบใด ปีนี้ผัดว่าบ่ให้ เพราะว่าข้าวแพง เพราะว่า แต่ว่าอยู่บ้านเฮาราคาข้าวมันเท่าเก่ากับปีก่อนที่ผ่านมานะ นะ บ่ให้ก็บ่เอา บ่คิดต่อล่ะ คันคิดต่อแล้วมันบ่ได้แล้วมันเสียใจ เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ต้องคิดต่อล่ะ แต่ว่าก็ค่าเก็บเกี่ยวก็หาได้คือเก่าอยู่ดอกหว่า ได้ก็บ่คุ้มทุนดอก แต่ว่าก็ยังดีกว่าบ่ได้อยู่ แต่ว่าปีนี้ก็สิเข้าการเลือกตั้งพอดีล่ะพี่น้อง <laughs> สิเลือกตั้งใหม่พอดี แม่นหยังก็อยู่ในใจเฮานี่ล่ะเนาะ <laughs> อำนาจทุกอย่างอยู่ในมือเฮาแล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอา ผู้ใดเฮ็ดกับเฮาไว้จั่งใดเฮาก็จื่อเอา ดีบ่ดีบ่ได้ว่ากันดอก แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน ผู้ใดว่าดีก็ดี ผู้ใดว่าบ่ดีก็เลือกเอาคนที่ดีที่สุดในใจเฮาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้นี่ล่ะ เกษตรกรเฮา ในเมื่ออำนาจคืนมาอยู่ในมือเฮาก็พิจารณาเอาพี่น้องเฮาก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่ง มื้อนี้มาหว่านข้าว หว่านข้าวก็ข้าวเหนียวนี่ละ หว่านไว้กินเฮา ข้าว กข 6 นี่ละ แต่ว่าผู้หว่านข้าวหั่นก็จักแม่นจั่งใดดอก ลาวก็โลดใส่หมวกกันน็อคหว่านข้าว สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นี่ ผู้หว่านข้าวเพิ่นใส่หมวกกันน็อก <laughs> หมุนฟ้าลิบๆ มา
ตะปูหลายๆ แหม